รถตู้มรณะ เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นในยามเย็น เมื่อนุ่น หญิงสาววัยทำงานคนหนึ่ง ตัดสินใจเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยรถตู้ประจำทาง เพื่อกลับไปเยี่ยมครอบครัว หลังจากที่เขานั่งรอรถอยู่สักพัก รถตู้ที่หมายเลขทะเบียนดูเก่าๆ ก็เข้ามาจอดตรงหน้า เสียงเครื่องยนต์เบาๆ บ่งบอกถึงความเก่าของรถคันนี้ ด้วยความเร่งรีบ นุ่นไม่ได้ใส่ใจมากนัก เธอจึงก้าวขึ้นรถไปนั่งที่เก้าอี้ริมหน้าต่างด้านหลัง ภายในรถนั้นมีผู้โดยสารนั่งกระจัดกระจายกันอยู่ 4-5 คน นุ่นมองไปรอบๆ พบว่าคนส่วนใหญ่ต่างดูเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง ไม่มีใครสนทนากัน มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ดังเป็นจังหวะ ขณะรถตู้วิ่งไปตามถนนทางหลวง การเดินทางดำเนินไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งถึงจุดจอดรับผู้โดยสารจุดหนึ่ง ทันทีที่ประตูรถเปิดขึ้น ผู้โดยสารคนใหม่ก็ขึ้นมา เป็นชายวัยกลางคนแต่งตัวแปลกๆ ใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆ และกางเกงขาดๆ เขามีใบหน้าเย็นชาไร้ความรู้สึก นุ่นสังเกตว่าไม่มีใครในรถใส่ใจการขึ้นของชายคนนี้เลย ดูเหมือนว่าคนขับจะรู้จักชายคนนี้อยู่ก่อนแล้ว เพราะชายคนนี้เดินมานั่งที่นั่งข้างคนขับทันที โดยไม่มีการสนทนา บรรยากาศในรถเปลี่ยนไปทันทีที่ชายปริศนาคนนั้นขึ้นมา นุ่นเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ แต่เขาก็พยายามปล่อยผ่านไป ไม่อยากคิดมาก จนกระทั่ง เขามองไปที่กระจกหลังของรถ พลันเขารู้สึกสะดุ้งอย่างไม่รู้ตัว นุ่นเห็นภาพเงาของชายคนที่นั่งข้างคนขับ สะท้อนในกระจกเงา แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ภาพคนปกติ ดวงตาของชายคนนั้นกลับเป็นสีดำสนิท ใบหน้าซีดเซียวเกินจริง ราวกับคนที่ตายไปนานแล้ว หัวใจของนุ่นเต้นแรงขึ้นทันที เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว และในวินาทีนั้นเอง นุ่นก็เริ่มสังเกตเห็นว่าผู้โดยสารคนอื่นๆที่นั่งอยู่บนรถตู้ก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปลักษณ์ไป พวกเขาดูแปลกประหลาดไปทุกคน บางคนไม่มีเงา บางคนตัวซีดจนแทบจะโปร่งแสง นุ่นเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เขานั่งอยู่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดา แต่มันเป็นมากกว่านั้น นุ่นรู้สึกไม่ปลอดภัย และตัดสินใจเรียกคนขับ บอกว่า พี่คะ หนูขอลงตรงนี้ได้ไหม คนขับรถหันมามองนุ่นด้วยสายตาแปลกๆ ก่อนจะพูดเสียงเรียบ เรายังไม่ถึงที่หมายเลยนะ แต่ถ้าจะลงก็ได้ แต่มันมืดหน่อยนะ รถจอดข้างทาง นุ่นรีบลงจากรถอย่างไม่รีรอ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก ขณะที่เธอยืนมองรถตู้ออกตัวไปบนถนนที่เงียบสงบ ราวกับว่ามีบางอย่างรออยู่ที่ปลายทางนั้น หลังจากเดินออกจากจุดนั้นไปเพียงไม่กี่นาที นุ่นก็ได้ยินเสียงโครมดังสนั่นมาจากทางถนนข้างหลัง เธอหันกลับไปมอง เห็นกลุ่มควันลอยขึ้นมาจากที่ไกลๆ ไฟสัญญาณจากรถกู้ภัยส่องสว่างในความมืดในไม่กี่นาทีหลังจากเกิดเหตุ นุ่นตัดสินใจเดินกลับไปที่จุดเกิดเหตุ และเมื่อเธอมาถึง เขาพบว่ารถตู้คันนั้นได้ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงข้างทาง ภาพตรงหน้าทำให้นุ่นตื่นตะลึง รถคันนั้นพังยับเยินจนไม่เหลือเค้าเดิม ผู้โดยสารทั้งหมดรวมถึงคนขับต่างเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หัวใจของนุ่นสั่นไหว เธอรู้ดีว่าถ้าเธอไม่ตัดสินใจลงจากรถเมื่อครู่ เธออาจจะเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตไปแล้ว ความคิดสุดท้ายของเธอก่อนจะเดินออกจากจุดนั้นไปก็คือ ใครกันแน่ที่เป็นคนขับรถตู้คันนี้จริงๆ หรือว่าเป็นผีที่พยายามพานุ่นไปด้วยกัน แต่เธอรอดมาได้เพราะสัญชาตญาณที่บอกให้ลงจากรถก่อนที่จะสายเกินไป